มิติไหนนะครับจากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาก็โลกิเฮ้ยโผล่มาจากกลางทะเลทรายเฮ้ยกูมาอะไรวะเนี่ยกูมาทำอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังงงตัวเองอยู่นะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีประชาชนนะหรือชาวบ้านนะครับมาหาโกกินะก็จะเป็นในเนื้อเรื่องนะครับในซีรีส์ของ โลกินะก็จะเป็นชาวมองโกเลียนะครับอาจจะมาโผล่ตรงโลกนะครับผมมิตินั้นที่โลกิได้ใช้ไทม์ไลน์นะครับมาก็จะเป็นโลกนะ เอาละครับกับสวัสดีนะครับเพื่อนๆนะครับ น้องๆทุกคนนะครับที่ติดตามช่อง BL Gamer อยู่นะครับผม วันนี้ก็จะมาแปลกๆหน่อยนะครับวันนี้ก็จะมาสปอยนะครับในเรื่องของ โลกินะครับตอนที่1นะจากดิสนีย์นะครับได้ปล่อยตอนที่1ออกมานะผมว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะติดตามกันค่อนข้างที่จะเยอะนะครับกับซีรีส์เรื่องนี้นะซึ่ง Marvel อ่ะ ก็ประกาศวันปล่อยออกมาแล้วนะครับก็รอกันทุกคนเลยนะครับก็วันนี้ผมเพิ่งเข้าไปดูในดิสนีย์มานะครับก็เห็นตอนที่1ปล่อยออกมานะครับเป็นซีรีส์นะครับเรื่องโลกินะครับซึ่งปล่อยมาจากตอนนะครับเนื้อเรื่องก็จะเป็นเนื้อเรื่องในตอนที่ Infinity Stone นะครับ ภาค Endgame นะที่เราอเวนเจอร์นะครับได้ ย้อนเวลานะครับย้อนไทม์ไลน์มาที่ ชิง Tesseract นะจากโลกิไปนะครับผมแล้วก็โลกินะช่วงนั้นเป็นช่วงชุลมุนนะครับโลกิก็ได้จับ Tesseract นะแล้วก็หายตัวไปนะครับแล้วก็หายไปไหนไม่รู้นะครับผมแล้วก็พอหายไปไหนไม่รู้แล้วเรื่องก็จบแค่นี้นะครับแล้วทุกคนก็สงสัยเอ๊ะไอ้โลกิมันหายไปไหนนะครับแล้วก็ซีรีส์เรื่องนี้ได้มาแล้วครับผม เปิดเป็นตอนแรกนะครับเป็น EP แรกนะ ผมก็ได้เอามาสปอยครับพอดีดูคนเดียวแล้วมัน คันปากไงไม่รู้อ่ะต้องสปอยให้กับเพื่อนๆดูนะครับบางคนก็อาจจะไม่มีเวลานะที่ต้องไปนั่งแปลไทยนะ ดูโลกินะครับผมแล้วก็วันนี้ก็จะได้มาสปอยให้กับเพื่อนๆดูนะครับเป็นตอนแรกโอเคลุยกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับภาพก็ได้ เปิดมาที่โลกินะที่ช่วงที่ใช้ Tesseract นะครับผมกำลังวาร์ปไปนะครับไม่รู้ว่าไปมิติไหนนะครับผมพอจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมานะ ภาพได้ตัดมาตรงทะเลทรายนะครับ พอออกมาจากทะเลทรายนะเพื่อนๆอาจจะเห็นนะครับตรงประตูมิตินะมันจะมีอยู่บนฟ้านะครับช่วงสีฟ้านะ ตรงนี้นะครับผมก็ อันนี้จะเป็น พลังของ Tesseract นะครับที่ส่งโกกิมานะไม่รู้มามิติไหนนะครับจากนั้นนะครับภาพได้ตัดมาก็โลกิเฮ้ยโผล่มาจากกลางทะเลทรายเฮ้ยกูมาอะไรวะเนี่ยกูมาทำอะไรวะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับผมก็ยังงงตัวเองอยู่นะแล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็จะมีประชาชนนะหรือชาวบ้านนะครับมาหาโกกินะก็จะเป็นในเนื้อเรื่องนะครับในซีรีส์ของ โลกินะก็ จะเป็นชาวมองโกเลียนะครับอาจจะมาโผล่ตรงโลกนะครับผมมิตินั้นที่โลกิได้ใช้ไทม์ไลน์นะครับมาก็จะเป็นโลกนะเป็นชาวมองโกเลียก็ถ้าย้อนกลับไปจริงๆก็หลายปีมากนะครับผมหลายปีมากที่ชาวมองโกเลียยังเป็นชนเผ่าในยุคเก่าอยู่นะครับผมโอเค หลังจากนั้นนะครับก็มีนะครับ ชน ไม่ใช่ชนนะครับเป็นกลุ่มนะครับองค์กรหนึ่งนะครับโผล่จากประตูมิติมานะครับเฮ้ยนี่มันอะไรนะครับดูไปยังงงๆเฮ้ยนี่มันกลุ่มอะไรนะครับมาจากประตูมิติแบบเทคโนโลยีแบบขั้นสูงแหละ พอมานะครับผมแล้วก็มาแล้วก็สำรวจนะครับดูแล้วก็เจอโลกิแล้วก็ใช้เครื่องมือหนึ่งนะครับเป็นเครื่องมือสแกนนะครับระบุตัวตนนะครับก็เฮ้ยนี่โกกิจริงๆนะครับพอหลังจากนั้นมานะครับก็มาถามโกกิเฮ้ย เองอ่ะเป็นอาชญากรนะ อาชญากรในเรื่องของการเวลานะครับผม ก็เขาก็บอกว่าในนามนะในนามขององค์กรเราเน่ะเป็นนามTime Variant นะครับอังกอริตี้นะTVA นะครับเป็นองค์กรของ TVA ซึ่งเป็นองค์กรในการรักษาเวลานะครับ ไม่ให้มิติหรือไทม์ไลน์แต่ละไทม์ไลน์นะครับมันยุ่งเหยิงนะใครที่ แหกกฎหรือแหกไทม์ไลน์นะครับอย่างเช่นไอโกกิมันใช้ Tesseract ใช่ไหม เข้ามาผ่านมิตินะครับโดยทำให้ไทม์ไลน์ของมันเนี่ยที่มันอยู่นะครับแล้วมันมาโผล่อีกไทม์ไลน์หนึ่งไม่ได้นะครับอันนี้เป็น หน้าที่ขององค์กรของ TVA นะครับต้องมาแก้ไขนะครับเพื่อจะให้ reset กลับไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ ถกเถียงกันนะครับระหว่างโกกิเฮ้ยพวกเองเป็นใครอะไรจะมาทำอะไรข้าอย่างเงี้ยนะครับโกกิมันก็งงของมันเองนะครับ <laughs> อยู่ดีแม่งก็โผล่มากลางทะเลทรายนะครับแล้วก็หลังจากนั้นนะ ไอ้โกกิมันก็ขัดขืนนะ ในองค์กรของTVA นะครับผมก็จะมีเครื่องมือหนึ่งนะครับเมื่อจะเห็นกระบองนะครับที่เป็นพลทหารหญิงนะครับที่ถืออยู่ทางด้านขวามือนะเขาก็ใช้สตันเข้าไปนะครับตรงหน้าโกกินะคือเครื่องมือนี้มันจะเป็น เทคโนโลยีในเรื่องของการ slow เวลานะครับ slow เวลาแบบโคตรช้านะครับ slow เวลาคือโกกิมันก็ทำอะไรไม่ได้นะไอเจ้าพวกองค์กรเนี่ยมันก็เดินไปจับโกกิเฉยนะครับซึ่งมัน slow เวลาได้นะครับพวกนี้มันเป็นเทคโนโลยีแบบขั้นสูงจริงๆนะ แล้วหลังจากนั้นนะครับพอจับโกกิไปนะครับข้ามประตูมิติเขาก็จะทิ้งกล่องช็อกเก็ตนะครับไว้กล่องหนึ่งกล่องนี้ก็ ทำหน้าที่ในการ reset เวลานะครับซึ่งทุกครั้งนะครับที่องค์กรของ TVA ไปไหนก็แล้วแต่นะครับก็จะทิ้งช็อกเก็ตตัวนี้ไว้นะครับเพื่อ reset เวลาให้เป็นเหมือนเดิมทำให้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนั่นเองนะครับหลังจากนั้นโกกิก็ได้ถูกจับไปในองค์กรนะครับภาพก็ได้ตัดมานะใน ก็จะมีตัวเด็กน้อยนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่นะเจ้าหน้าที่ก็อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่โบบิอุสนะครับผมซึ่งเจ้าหน้าที่โบบิอุสก็เป็นบุคคลสำคัญนะในองค์กรของ TVA เพื่อทำการตามล่าหานักโทษที่หลบหนีนะครับผม ก็ตัดมาภาพนี้นะก็ยังหา พยายามหาคนร้ายนะครับผมเฮ้ยใครว่าที่มาฆ่าคนในองค์กรอะไรประมาณนี้นะครับภาพก็เลยตัดมาหลังจากนั้นนะครับก็กลับมาหาโกกิ ซึ่งโกกินะครับก่อนที่จะขึ้นศาลนะก่อนที่เฮ้ยไม่ใช่โกกิดิโลกินะครับหลังจากโลกินะได้ขึ้นศาลก็จะมีการศาลเนี่ยก็จะมีการบอกว่าองค์กรนี้คืออะไรนะครับองค์กรนี้คืออะไรทำไมถึงได้จับเจ้ามาอะไรประมาณนี้นะครับก็เรื่องราวของที่ ขององค์กร TVA บอกนะครับผมจะเอาภาพมาไม่ได้นะครับกลัวลิขสิทธิ์มากนะก็เอาเป็นแบบ เล่าๆเลยก็แล้วกันนะครับซึ่งเขาบอกว่า ในยุคก่อนๆนะครับในยุคก่อนๆเนี่ยก่อนที่จะก่อตั้ง องค์กรของ TVA ในการรักษาเวลาไทม์ไลน์นะครับของแต่ละมิติออกมาเนี่ยเขาบอกว่า ได้เกิดสงครามครั้งใหญ่นะครับได้เกิดสงครามครั้งใหญ่ระหว่างจักรวาลนะครับระหว่างจักรวาลซึ่งมีการก่อจลาจลเกิดขึ้นนะครับ แบบ อาจจะทำลายจักรวาลหายไปทั้งหมดก็ได้ไทม์ไลน์ทุกไทม์ไลน์ของมิตินะแล้วก็ พอมันเกิดสงครามอย่างนี้นะครับก็จะมีเทพอยู่3องค์นะครับคือเป็นระดับพลังงานแบบ พลังของเทพเจ้านะเพื่อนๆจะเห็นหน้าคนอยู่3คนนะในหน้าศาลนะครับก็จะเป็นเทพเจ้า3องค์นี้ก็คือร่วมมือร่วมใจนะเฮ้ยเรามาจัดตั้งกลุ่มเพื่อปกป้องเวลาและก็มิติดีกว่านะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ คนร้ายหรือคนที่จะคิดวางแผนเป็นใหญ่ต้องการอำนาจนะครับเพื่อจะข้ามไทม์ไลน์มาทำอย่างนี้ทำนี้ก็เหมือนคล้ายๆไอ้เจ้า คล้ายๆเหล่าอเวนเจอร์นะครับแต่เหล่าอเวนเจอร์คือช่วยจักรวาลนะไม่ได้ทำร้ายจักรวาลนะครับผม ทีมของ TVA ก็เลยไม่ได้เข้ามายุ่งนะ ก็คือ ถ้าเป็นแบบธานอสอะไรแบบนี้นะครับข้ามไทม์ไลน์มาอย่างนี้นะ ก็อาจจะเป็น ผิดนะครับก็จะเป็นหน้าที่ของ TVA อะไรประมาณนี้นะครับเพื่อปกป้องนะเขาก็เลยก่อตั้ง องค์กรนี้ขึ้นมานะครับเป็นองค์กรลับระหว่างจักรวาลนะครับผมเป็นคนควบคุมเวลาของจักรวาลทั้งหมดเลยนะครับ ก็จับโกกิมานะในเนื้อเรื่องของมันก็จับโกกิมาโกกิมันก็ยังงงๆเฮ้ย มาจับข้าทำไมข้าเป็นเทพเจ้านะอะไรประมาณนี้นะครับ <coughs> คือโกกิมันยังไม่ยอมรับนะคือ มัน มันโดนจับเพราะอะไรอย่างเงี้ยคือโกกิมันก็อ้างตัวตนของมันว่าข้าเป็นเทพเจ้านะ ข้าทำให้เองหายไปอะไรประมาณนี้ได้นะยังโชว์เทพอยู่นะแต่ตัวเองทำอะไรไม่ได้นะครับแล้วก็มีการแบบ เค้นพลังตัวเองนะ จะใช้เวทมนต์อะไรหายตัวแปลงร่างอะไรประมาณนี้นะครับก็ศาลก็ได้บอกนะครับเฮ้ยพลังเวทมนต์เองเนี่ยใช้ใน TVA ไม่ได้ในองค์กรนี้ไม่ได้นะ ก็ประมาณนี้นะครับไอ้โกกิมันก็หงอยเลยนะทำอะไรไม่ได้นะไอ้ เป็นคนร้ายนะศาลก็เลยแบบว่า ตัดสินนะครับให้โกกิ มีความผิดนะครับในอาชญากร ด้านกาลเวลานะครับแล้วก็จะถูก reset ให้กลับ ไปเหมือนเดิมนะครับก็คือให้จากที่โกกิมันใช้ Tesseract มาใช่ไหมก็จะให้มันกลับไปใน ตอนที่อเวนเจอร์กำลังแย่ง Tesseract อยู่นะครับก็จะให้กลับไปตรงนั้นนะโอเค แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งนะครับก็คือเจ้าหน้าที่โมบิอุสนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าหน้าที่โมบิอุสนะก็เข้ามาขัดขวางศาลนะครับบอกว่าเฮ้ย ผม ขออันนี้ได้ไหมผมมองเห็นความสามารถของไอ้เจ้าโลกิ นะครับผมต้องการให้โลกิมาช่วยในงาน อย่าเพิ่งตัดสิน reset เวลาได้ไหม ก็ถกเถียงกับศาลนะศาลก็บอกว่าเอ๊ะถ้างั้น ถ้าเป็นอะไรมาสร้างความเดือดร้อนอะไรมา คุณต้องรับผิดชอบนะก็บอก โมบิอุสไปอย่างนี้นะครับโมบิก็โอเคนะครับ ก็ได้นำตัวของโลกินะไปนะครับผมแล้วก็หลังจากที่นำตัวไปก็โลกิก็จะไปเห็นเมืองนะครับโอ้โหนี่ก็จะเป็นอาณาจักรขององค์กรนี้นะครับโคตรแบบ เทคโนโลยีแบบโคตรล้ำนะครับดูดิ แบบ อย่างเอานะครับแต่ว่าไอ้ ที่เป็นรูปปั้น สองคนอะไรนี้ยังไม่เข้าใจเท่าไหร่นะครับต้องรอดูตอนที่2ตอนที่3ไปนะครับรอดูไปเรื่อยๆนะโอเค แล้วก็หลังจากนั้นภาพก็ได้ตัดมาเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าเฮ้ย เราชื่อโมบิอุสนะ เจ้าต่อไปเจ้าต้องเรียกข้าแบบนี้นะประมาณนี้นะครับไอ้เจ้า โลกิมันก็ ยังงงๆตัวเองอยู่ หลังจากนั้นก็ได้ไปนั่งเจรจานะครับ เจ้ารู้หรือไม่ว่าข้าเป็นอะไรข้าเป็นเทพเจ้านะต้องทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะครับมันก็ถกเถียงด้วยคำพูดเหมือนเดิมของมันนะไอ้เจ้าโลกิมันไม่ยอมรับนะครับแต่ก็ทางโมบิอุสก็บอกว่าเอ้ย ตามจริงนะ หัวใจเจ้าเนี่ยไม่ได้ต้องการเป็นคนชั่วร้ายนะครับเป็นคนที่รักครอบครัวรักพี่ชายนะครับต้องการปกป้องคนอื่นนะ ก็ถามโลกิไปอีกครั้งนะครับลองถามใจตัวเองเจ้าต้องบอกว่าตัวตนที่แท้จริงของเจ้าคืออะไรนะครับไอ้เจ้าโกกิมันก็ฝืนนะ ไม่ใช่ข้าชอบเป็นคนชั่วร้ายข้าชอบเป็นคนหลอกลวงนะครับ ถ้าชอบ บังคับ ความคิดคนอื่นอะไรประมาณนี้นะเป็นนิสัยหรือความสามารถของไอ้เจ้าโลกิแล้วนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมานะ ของเจ้าหน้าที่โมบิอุสนะครับผมก็ได้เปิดนะเปิดเรื่องราวของอดีตนะว่า โลกิเนี่ย ทำชั่วอะไรไว้นะเองอะทำชั่วอะไรไว้เองดูไปนะครับก็เข้าไปชมวิดีโอในช่วง ของ Infinity Stone นะที่ในช่วงนั้นก็มีการ ทำร้ายกันหรือการหลอกลวงระหว่างโลกิกับทีมอเวนเจอร์นะ ช่วงนั้นน่าจะเป็นภาคของอเวนเจอร์ ภาค2นะครับผม ในช่วงวิดีโอที่โมบิอุสได้เปิดให้ดูนะ แล้วก็ พอเปิดให้ไปดูแล้วนะครับก็ไอ้เจ้าโลกิมันก็ดูตัวเองนะมันก็ดูไปเรื่อยๆนะครับมันก็ไม่ได้มีอะไรนะในเรื่องราวของอดีตแต่ทีนี้ โมบิอุสมันก็เปิด มันไม่เปิดอดีตแล้วมันก็จะเปิดเรื่องของอนาคตนะถ้าโลกิมันไม่ใช้ Tesseract นะครับย้อน ไม่ใช่ย้อนเวลานะครับ ข้ามมิตินะครับมาอีกไทม์ไลน์หนึ่ง เจ้าโมบิอุสมันก็บอกว่าเฮ้ยถ้าเองไม่ข้ามมา เองก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับมันก็เปิดเรื่องของอนาคตนะในช่วงของ Thor Ragnarok นะครับตอนที่แม่โลกิตายอย่างนี้นะครับถูกฆ่าอย่างเงี้ย มันก็บอกซ้ำๆเรื่องราวนะครับถ้าเองไม่ใช้ Tesseract มาต่อไปในอนาคตเองก็จะเกิดประมาณนี้นะครับแล้วก็ หลังจากนั้นนะครับภาพก็ได้ตัดมานะเจ้าหน้าที่โมบิอุสก็ได้ถูกเรียกตัวไปนะครับว่ามีเหตุร้ายมานะครับก็ทิ้งไอ้เจ้าโลกิอยู่ห้องคนเดียวนะครับพอทิ้งไปเสร็จปุ๊บนะครับไอ้โลกิมันก็แสบนะ มันก็อยู่เฉยๆไม่ได้นะครับมันก็ขโมย ไอ้เครื่องนะครับเครื่อง เร่งเวลานะครับเครื่องควบคุมเวลากับเจ้าหน้าที่โมบิอุสนะที่อยู่ในเสื้อนะครับมันก็ขโมยมามันก็เล่นเล่นเล่นนะครับมันก็เพื่อมันต้องการไปหานะครับ Tesseract นะครับที่ ทีมองค์กร TVA นะได้ยึดไว้นะครับมันก็ไปตามหา Tesseract กับยามนะครับยามก็โอเค ยามก็เปิดให้นะพอเปิดไปหลังจากนั้นโอ้โหแบบภาพนี้แบบ โคตรแบบ ผมนี่ยังอึ้งอยู่นะ พอมันเปิดไปนะครับผม ในลิ้นชักนะของยามนะ มันเต็มไปด้วย Infinity Stone นะครับที่ไอ้ธานอสมันใส่6เม็ด5เม็ดนะครับในถุงมือนั้นน่ะ ที่มีพลังมหาศาลทำลายแบบจักรวาลได้เป็นพลังอ่ะเป็นพลังที่แบบแข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลอ่ะไอ้โกกิมันงงไอ้โลกิงงนะครับตอนนั้นน่ะโลกิมันงงมากเฮ้ย นี่มัน Infinity Stone เนี่ยแบบ มันไร้ค่าขนาดนี้เลยเอามาใส่แบบลิ้นชักของยามอย่างเงี้ยแบบมันก็คิดของมันนะ ตอนนั้นน่ะมันเจอมันแบบ งงมากครับผม งงมากแบบ ของที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกนะแต่มันไม่ได้เอานะครับแต่มันแบบ งงแบบเฮ้ยองค์กรนี้ไม่ธรรมดาแล้วว่า เอา Infinity Stone ของที่มีค่าที่สุดที่มันเจอมาทั้งในชีวิตเนี่ย แต่องค์กรนี้ทำให้มันแบบไร้ค่ามากนะ แล้วก็โลกิทำอะไรไม่ได้นะก็ กลับมาที่เดิมนะครับก็ Tesseract ตัวเองกลับมาที่เดิมนะครับผมแล้วก็มาเจอกับ เจ้าหน้าที่ของผู้หญิงนะเจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็จะจับ โลกิให้ได้นะครับแต่โลกิมันก็ ไม่ยอมนะครับตอนนั้นคือ พอมันกลับมานะคือโลกิ มันมาดูอนาคตตัวเองอ่ะ มันมาเปิดต่อดูอนาคตตัวเองเพราะว่ามันไปเจอแบบ ช็อตที่แบบ ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าองค์กรนี้มันเอา Infinity Stone แบบ ของแบบ ทำให้มัน ไร้ค่ามากไอ้โลกิมันก็ทำใจไม่ได้นะมันก็มาเปิดดูอนาคตตัวเองนะถ้ามันไม่ Tesseract ตัวเองมานะครับ แล้วก็มันมาเปิดดูก็ไปเจอภาพของช่วงเป็นภาคของแร็กนาร็อกนะเป็นธอร์นะครับตอนที่มันนั่ง กับพ่อนะที่เป็นเทพโอดินนะครับตอนเทพโอดินกำลังสลายร่างหายไปนะ มันก็ดูไปเรื่อยพอมันดูไปเรื่อยมันก็มาเจออีกฉากนี้ครับแบบ มันอึ้งเลยนะ มันมาเจอฉากที่มันตายนะครับผมก็คือฉากที่ธานอสนะ หักคอมันนะ หักคอเป็นฉากจุดจบของมันในอนาคตนะที่มันดูอยู่นะครับผมมันก็เฮ้ย สุดท้ายกูตายแบบนี้เหรอวะ แบบ กูต้องตายแบบนี้แล้วมันพอมันเจอฉากนี้นะมันก็มีความคิดอะไรของมันแบบว่า คือกูจะไม่ยอมให้ตัวเองถูก reset นะถ้ากูถูก reset ออกไปกูต้องตายอยู่ดีเฮ้ย ไม่ได้แบบนี้คือมันต้องทำทุกวิถีทางเพื่อไม่ให้ตัวเอง reset นะมันก็นั่งคิดแบบเหม่อลอยแบบคิดว่าเอ้ยชีวิตกูจะเอายังไงกูจะเดินก้าวแบบไหนดีวะอะไรประมาณนี้นะครับผมแล้วมันก็พอมาเจอกับเจ้าหน้าที่หญิงพอดีนะมันก็ขัดขืนนะครับมันก็ไม่ยอมให้จับมันก็ไม่ยอมให้ถูก reset อะไรแบบนี้นะมันก็ พอจากนั้นมันก็เครียดนะครับมันก็นั่งอยู่กับตัวเองนะไอ้เจ้าโลกีมันก็นั่งเครียดอยู่เองแล้วก็เจ้าหน้าที่นะ มาครับผมเจ้าหน้าที่ โมบิอุสเนี่ยมาแล้วก็ บอกกับโลกีว่าเฮ้ยเองไม่มีที่ไปแล้วใช่ไหมเอง รู้แล้วใช่ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ถาม อีกครั้งนะครับบอกว่างั้นเองหาตัวตนจริงๆของเองได้หรือยังว่าเองเป็นคนแบบไหนนะครับไอ้เจ้าโลกิมันก็ พูดความในใจออกมานะเพราะว่ามันไม่มีอะไรให้โกหกมันไม่มีอะไรแล้วครับมันเจอแบบดราม่าสุดๆแล้วนะครับของชีวิตมันนะมันเหมือนกับว่าชีวิตมันไม่มีค่าอะไรที่จะเดินต่อไปแล้ว มันก็บอกว่า แม้กระทั่ง Infinity Stone นะที่แข็งแกร่งที่สุดอ่ะ มันยังไร้ค่าเลยเมื่อมันมาอยู่ที่นี่นะครับผมมันก็บอกกับเจ้าหน้าที่มันก็บอกว่าจริงๆแล้ว ข้าน่ะเป็นคนที่ ต้องการปกป้องนะครับต้องเป็นคนที่รักครอบครัวต้องการแบบ เป็น ต้องการเป็นคนดีอ่ะจริงๆแล้วไม่ได้เป็นคนชั่วนะไม่ได้เป็นคนชั่วในที่สิ่งที่ทำออกไปนะครับผมมันก็บอกกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็โอเค งั้น ถ้ามั่นใจตัวเองแล้วนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกว่างั้นข้ามีงานให้เจ้าทำนะครับผมก็มีคนหลบหนีนะครับที่นี่เขาเรียกว่า Variant ใช่ไหม Variant ใช่ไหมอันนี้อ่านว่า Variant ใช่ไหม ก็ มีคนร้ายนะครับหลบหนี ที่ฆ่าพนักงานนะ ที่ฆ่าพนักงานของเรานะครับผมแล้วก็จะให้เจ้าช่วยนะเจ้าสามารถช่วยได้ไหมไอโกกีมันก็ถามกลับนะครับที่จะให้ช่วยเนี่ยคือใครนะครับใครที่จะให้ข้ามาทำงานด้วยนะครับไอเจ้าหน้าที่โมบิลก็บอกว่าตัวคุณไง ผมได้ฟังคำนี้แล้วผมแบบอึ้งนะครับผมเฮ้ย ตัวคุณก็แสดงว่าคนร้ายนะครับ คนร้ายที่หลบหนีมาไอคนร้ายที่หลบหนีนะครับก็คือไอเจ้าตัว โลกิในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับผมซึ่ง ไอเจ้าอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับที่ทาง TVA จับมานะครับต้องเป็นคนที่แบบโหดโหดมากๆนะ ที่ทาง TVA ต้องการตัวมากที่สุดนะครับก็เลยต้องการให้อีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับซึ่งไทม์ไลน์นี้ไอ้เจ้าโมบิอุสมันก็ย้ำอยู่แล้วใช่ไหมว่าจริงๆแล้วเองเป็นคนแบบไหนนะครับไอ้เจ้านี่มันก็หมดแล้วนะ เพราะว่ามันรู้อนาคตตัวเองมันรู้อะไรหมดแล้วนะครับมันก็เจออะไรมาแบบดราม่าทั้งชีวิตนะไอ้เจ้าโลกินะมันก็ เชื่อใจโลกิของไทม์ไลน์นี้นะว่า ไอ้ไทม์ไลน์นี้ต้องเป็นคนดีแน่นอนนะครับผมแล้วก็ฝากงานแล้วก็วางงานให้กับโลกิ ให้ออกตามล่านะครับไอ้เจ้าโลกิไทม์ไลน์หนึ่งนะครับที่เป็นนักโทษสำคัญนะขององค์กรนี้อยู่นะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นนะภาพก็ได้ตัดมานะครับตัดมาที่ ฉากนี้ครับซึ่งฉากนี้ก็คือมีคนใส่โม่งใช่ไหมแล้วก็ถือตะเกียงนะครับแล้วก็มันจะมีเจ้าหน้าที่นะครับกำลังออกมาตามล่าหานักโทษนะ ออกมาในจุดสำคัญแล้วไอ้เจ้าตัวนี้นะครับน่าจะเป็นโลกิในอีกไทม์ไลน์หนึ่งนะครับเป็นตัวร้ายนะครับ ตัวที่สำคัญเลยนะครับผมแล้วก็ทิ้งตะเกียงลงนะครับแล้วก็เผาไฟใน บริเวณนะที่เจ้าหน้าที่เข้ามานะครับปุ๊บเขาก็เผาเจ้าหน้าที่ของ TVA ตายกัน 4-5 คนเลยนะครับผมว่าน่าจะเป็นตัวที่โหดที่สุดแล้วนะครับไอ้เจ้าตัวนี้นะน่าจะเป็นตัวร้ายในของซีรีส์เรื่องนี้นะครับแล้วก็น่าจะเป็นEaster egg สำคัญนะที่จะโยงไปถึงในเฟส 4 นะครับของ Avenger ด้วยนะครับโอเค EP นี้ก็จบแค่นี้นะครับผมสปอยอยู่ประมาณนี้นะก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่ ดูแล้วหรือยังไงนะครับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับช่องเราด้วยนะครับผมเดี๋ยว EP หน้านะครับถ้าออกมาเดี๋ยวมาสปอยให้ดูให้ฟังนะครับน่าจะมีอยู่ประมาณ5ตอนนะครับผมซีรีส์ของโลกิดิสนีย์นะครับกับมาเวลนะก็ได้ปล่อยออกมาเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP ที่ 2 นะครับผมโอเคครับ EP นี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับผม